บ้านหลังนี้เนี่ยเรียกว่างาน built-in จะไม่ค่อยได้เห็นในของบ้านรักสักเท่าไหร่ใช่ไหมครับ
เป็นสไตล์ พูลวิลล่าครับ ส่วนใหญ่มันจะเห็นพูลวิลล่าหรือว่ารีสอร์ทอะไรเนี่ยครับ จะเป็นสไตล์อย่างนี้ คือโซนเก็บรองเท้านั่งใส่รองเท้าเก็บของ
เป็นโซนเนี่ยสังเกตเลยว่าเขามีเบาะนั่งแล้วก็เป็นชั้นเก็บทุกอย่างเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ตู้เก็บ ใช่ครับ ก็คือลูกค้าได้ไอ้จบแล้วว่าอยากได้ตู้ built-in ที่เหมือนไม้เหมือนไม้ที่สุด นั่งตรงนี้ถอดรองเท้าก็คือตรงนี้เป็นโซนครับเก็บรองเท้าเก็บอะไรเนี่ยครับ
อืม
ตู้นี้ก็คือจะใช้เก็บรองเท้าอย่างอย่างเดียวเลยครับ แล้วก็
อ๋อนี่ไง
รองเท้าใช่
แล้วด้านบนนี้ก็เหมือนกับแบบเป็นแขวนเสื้อโค้ทเออแต่ปกติเราจะเห็นงาน
แขวนโค้ทแขวนเสื้ออะไรเงี้ยครับ
built-in ก็คือมันจะเต็มฝ้าเลยใช่ไหมครับแต่ทำไมหลังนี้เขาถึงได้แบบก้ำกึ่งอ่ะ
เหมือน feel ลูกค้าอยากได้แบบเหมือนเฟอร์ลอยตัวเนี่ยครับแต่อยากได้เป็นงานบิว
อืม ในโซนที่เป็นสำหรับหน้าบ้านตรงนี้แล้ว
ต่อไปก็จะเป็นมีครับ
มี
จะเป็นโซนห้องห้องครัวต่อครับ
โซนห้องครัวตรงไหนฝั่งนี้ใช่ไหมครับ เรื่องของสีเรื่องของการออกแบบเนี่ยมันจะล้อกันหมดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับแบบตัวลูกค้าก็คือแบบอยากได้เฟอร์นิเจอร์ที่ built-in เข้ากับตัวบ้านเนี่ยครับอยู่ต่างประเทศมาก่อนเนี่ยครับก็เลยอยากได้แบบเฟอร์นิเจอร์ที่แบบเหมือนเหมือนอยู่ต่างประเทศแบบ feel ให้เราอยู่ต่างประเทศใช่ครับ
คล้ายๆอ่าแล้วก็เนี่ยดูสิงานออกแบบของเขามีทั้งตู้อบ ไมโครเวฟนะเนี่ยฝังติดผนังหมดเลยอ่ะ
เหมือนถ้าเป็นตัวนี้ก็ตู้เก็บไวน์นะฮะ
ตู้เก็บไวน์
ใช่ครับ
ตรงนี้เหรอครับ
ใช่ครับเป็นชั้นเก็บไวน์แต่
อ่าแต่ยังไม่มีไวน์นะ
ใช่ยังไม่มีไวน์
ในอนาคตมีแน่นอนตรงเนี้ย
ใช่ครับ ก็ตรงนี้ก็ส่วนใหญ่จะไม่ไม่ได้มีฟังก์ชันอะไรด้านในครับถ้าเป็นบ้านหลังนี้ก็คือถ้าเป็นพวก
อ๋อนี่ไง
นะครับพวกอุปกรณ์ fitting เนี่ยครับเก็บถ้าเก็บจานก็คือเรา
อันเนี้ย เก็บจานเก็บอะไรได้หมดเลยเป็นจุดแบบพักจานได้ด้วย
ดึงออกมาได้ครับ ใช่ครับ
อืม
มีหมดเลย
ฟังก์ชันครัวของเขาค่อนข้างจะจัดเต็ม
ใช่ครับ
เนาะอันนี้ก็
อันอันนี้เป็น จุดเก็บจานเก็บอะไรนะครับ
อ๋อแต่เขาไม่ได้เป็นเตาแก๊สคือเขาเป็นเตาไฟฟ้า
ใช่เตาไฟฟ้าครับเพราะเหมือนลูกค้าแยกชัดเจนมีครัวไทยกับครัวฝรั่งส่วนนี้เป็น
อืม เป็นครัวฝรั่ง
ครัวฝรั่งครับ
สำหรับปาร์ตี้ได้ด้วย
ใช่ครับ
นะด้านบน
อันนี้ก็เป็นเก็บจานเก็บช้อนอะไรครับ
อืม
ทุกบานก็จะเป็น soft close หมดเลย
แล้วทำไมด้านบนนี้ถึงเล่นเป็นระแนงครับเนี่ย
เหมือนทุกหน้าบานก็จะเป็นเหลี่ยมเป็นเหลี่ยมหมดแต่พอเราเล่นเป็นระแนงมันก็ตรงนี้เป็นเส้นเป็นเส้นมันจะนำสายตาช่วยให้งานดูมีมิติมากขึ้นนะครับ
อืม อ่า
ฝั่งนี้ก็จะเป็นก็มีอุปกรณ์ fitting นะครับ อันนี้เป็นมีที่เก็บช้อนเนี่ยครับ
เก็บช้อนเก็บมีดนะครับฝั่งนี้เนี่ย
ใช่
อ๋ออันนี้รวมรวมในชุดไหมครับเนี่ย หรือว่าลูกค้าซื้อมาแยก
คือ รวมเลยครับแบบ
รวมรวมงานบิวก็คือมีชุดเก็บของแบบนี้
ใช่ ใช่แค่แค่แค่ลูกค้าแจ้งเราก็จะแบบจัดอุปกรณ์
ทั้งหมดเลย
fitting ให้ครับ
นี่ไง
ก็จะเป็นเสากด
อืม
จริงๆแบบ fitting ครบครบมากครับ
โอ้โห นี่ นี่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 เห็นไหมเนี่ยมันดูเป็นระเบียบดูมีความเรียบร้อยอยู่ในตัวของการใช้งานอะ
ใช่ครับ
เนาะ เนี่ยเก็บมีดได้เก็บช้อนเก็บอะไรได้หมดเลย
ใช่ อันนี้ก็ fitting
มี fitting เหมือนกัน นี่ เห็นไหม วางจานชามได้หมดนะครับพักจานล้างเสร็จปุ๊บลงตรงนี้ได้อันนี้ก็สำหรับแบบอ่าเขาเรียกว่าไว้ล้างผักล้างอะไรใช่ไหม
ล้างผักแบบเตรียม
เตรียมครัวเตรียมอะไรเพราะว่าเพื่อจะมาทำอาหารฝั่งนี้
ใช่ครับ ใช่เพราะลูกค้าแบบอยากนั่งทำข้าวข้าวไปด้วยแล้วก็แบบ มีเคาน์เตอร์บาร์แล้วก็คุยกับเพื่อนบ้านหรืออะไรแบบเนี้ยที่มาเยี่ยม
รู้สึกสนุกแล้วเวลาทำครัวตรงเนี้ย
ใช่ อีกอย่างก็คือบ้านหลังเนี้ยเวลาเราทำกับข้าวครับ ยืนยืนไปชนก็เท้าเราก็จะไม่ชนกับตู้ครับ
อ๋อ อันนี้คือเราใส่รายละเอียดตรงนี้ไปด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ก็คือเราจะเว้นช่อง
เป็นช่อง
เรียกว่าเว้นช่องแล้วก็ซ่อนไฟลงไป
ใช่ครับ
ทำให้ดูเด่นมากด้วยนะครับ อืม ดีเลยอ่ะ แล้วครัวเขาก็ไม่ได้เต็มนะเขาแบบก้ำกึ่งแต่ก็ไม่
ใช่ครับ
ได้
feel feel เฟอร์นิเจอร์ลอยตัวไงครับ
เนาะเหมือนเฟอร์นิเจอร์ลอยตัวแต่พอดี
ใช่ครับ
อืมนะนอกจากโซนที่เป็นโซนครัวแล้ว
มีโซนห้องนอนอีกหนึ่งโซนครับ
ยังมีห้องนอนอีกหนึ่งโซนนะ เดี๋ยวไปดูห้องนอนกันนะครับไป ที่บอกว่าห้องนอนก็คือโซน walk in closet ตรงนี้ตรงนี้นี่มีอะไรบ้าง
ใช่ครับ ก็คือห้องห้องนี้ก็คือจะเหมือนกับคอนเซปต์ง่ายๆเหมือนทุกห้องก็คือ ให้ feel แบบเหมือนเฟอร์ลอยตัวครับ แล้วก็
อืม
สัมผัสทุกอย่างก็เหมือนไม้เหมือนไม้จริงๆมีสัมผัสเหมือนไม้
เป็นไม้ จริงๆอ่ะมันไม่ใช่ไม้จริงใช่ไหมครับเราใช้เป็นลามิเนตอ่า
ใช่ครับเป็นลามิเนต ถ้าเป็น feel ยุโรปเนี่ยครับเขาจะใช้มือจับเหมือน feel ตู้ไม้แล้วก็
อืม
มือจับสีดำแบบ ด้านๆนะครับ
อืมคล้ายๆกับพวกงานเหล็กอิตาลีอะไรพวกนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
นี่ไง feel มันได้นะทุกคนดูสิ แล้วก็เปิดออกมาเนี่ยมันจะเป็นอ่ะสังเกตนะ เขาใช้เป็นแบบไฟเซ็นเซอร์หมดเลย
คือถ้าเราออกแบบแค่เป็นลายไม้อย่างเดียวนะครับ มันก็จะน่าเบื่อขึ้นไปเราก็เริ่ม ใส่แบบกรอบเซาะร่องลงไปให้มันดูเป็นรอยเป็นกรอบมันจะได้ดูมีมิติแบบมันทำให้ตู้เสื้อผ้าดูสูงขึ้น
อืม
เหมือน
ก็คือใช้เส้นเหมือนใช้เส้น
ใช่ครับ ใช้เส้นใช้กรอบขึ้นมาช่วยอย่างเงี้ยครับ
ให้มัน อ่า ทำให้มันดูสูงนะแต่จริงๆสูงไหมสูงนะครับแล้วด้านบนเนี่ยเห็นว่าเป็น เป็นซ่อนแบบท่อแอร์ใช่ไหมครับ ทำแค่ซ่อนท่อแอร์อย่างเดียวเหรอ
ซ่อนตู้แอร์แล้วก็สามารถเก็บของอะไรได้ด้วยครับเหมือน
อืม
ตู้นี้ก็ปกติ บ้านทั่วไปใน built-in ก็จะสูงแค่สองเมตรแปดสิบแต่หลังนี้สูงถึงสามเมตรเลยครับ
สามเมตร
ใช่ครับ
แสดงว่าเพดานสูงมากกว่าสามเมตรแน่นอนนะครับถึงไหมเนี่ยเปิดเนี่ย
ใช่
เนี่ยอยากเปิดดูมากเลยนี่แล้วเขาทำเป็นซ่อนไฟด้วย เห็นไหม แต่เปิดได้แค่นี้แล้วเดี๋ยวผมปิดไม่ได้ เนี่ยแล้วด้านในนี่ ใช้เป็นโชคเหรอครับ
ใช่ครับใช้เป็นบานโชกแบบดันขึ้น ครับเพราะถ้าเป็นบานบานเปิดมันก็จะแบบเปิดยากอย่างเนี้ยครับแต่ถ้าดันโชกก็จะดีดขึ้นเองเลยครับ
อืม แล้วเวลาเราจะเก็บมันนะ
เก็บเก็บ
ก็ต้องมีบันได
ลูกค้าใช่ลูกค้าต้องมีบันไดขึ้นไปเลย
ต้องมีบันไดนะครับแล้วถึงจะปิดได้นะเนี่ย
ใช่ แต่ส่วนใหญ่ก็คือสร้างมาเพื่อไว้แบบ service ท่อแอร์อะไรเนี้ยครับแอร์เกิดชำรุดขึ้นมาก็จะมาเปิดตู้นี้แล้วก็เอาซ่อมได้ครับ
ก็คือทำได้หมดเลย
ใช่
แล้วเราไม่ทำเป็นบานเดียวเลยแล้วยกทีเดียว
มันถ้าบานเดียวมันจะหนักเกินไปครับมัน
อืม
มันทำให้แบบ พังหรือถล่มได้อย่างเงี้ย
อืมการรับน้ำหนักมันจะมากเกินไป
ใช่ครับ
อืมมานอกจากโซนที่มันเป็นแบบ เสื้อผ้านี้แล้วก็มีโซนที่เป็นแบบโต๊ะเครื่องแป้งด้วย
ใช่ครับ
ก็คือด้านหลังตรงนี้
แล้ว
ตรงนี้ก็เป็นเหมือนโต๊ะเครื่องแป้งทั่วไปใช่ไหมครับพิเศษนี่คือผมเห็นว่ามีไฟด้านบนด้วย
ใช่ครับ มีไฟแล้วก็กระจกจะเต็มบานเลยครับ
อ๋อนี่ไงสังเกตดูเลยว่ากระจกเต็มบานถ้ายืนตรงนี้ก็คือเช็คความเรียบร้อยของตัวเราได้หมดเลยนะครับอ่านี่ก็เป็นแบบ
ใช่ครับ
walk-in closet เล็กๆนะจริงๆก็ไม่เล็กหรอกเพราะว่าดูจาก
ใช่
พื้นที่ตรงนี้แล้วใหญ่มากนะครับ ถามหน่อยงบประมาณเท่าไหร่
budget หลังนี้ห้าแสนบาทถ้วนครับ
ห้าแสนบาทถ้วนนะแล้วเนี่ยดูสิฟังก์ชันเนี่ยเขา
มี service ครบ
ครบมากด้วยโดยเฉพาะโซนครัวนะครับผมชอบมากเลยนะเพราะว่าดูสนุกกับการทำครัวมากปกติก็ไม่ได้ทำครัวนะแต่ดูแล้วแบบมันมีอุปกรณ์ให้เล่นเยอะแยะไปหมดเลยเอาอย่างนี้ให้ดีมฝากผลงานของบ้านรักอินทีเรียนะครับ
ใช่ ฝากติดตามผลงานของบ้านรักอินทีเรียได้นะครับได้ติดต่อได้ทั้ง Facebook Instagram TikTok ก็คือใช้ชื่อบ้านรักอินทีเรียทั้งหมดเลยครับ
วันนี้ผมกับดีมก็ต้องลาไปก่อนแล้วแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับเพราะว่าในรอบนี้เนี่ยคุณจะได้เห็นงาน built-in แบบไม่ซ้ำด้วยใช่ไหมอ่ารอติดตามนะครับวันนี้ผมกับทีมงานก็ต้องลาไปก่อนแล้วแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
ใช่ครับ